สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสองสี่สหายหาสาระนะครับอ่าวันนี้จะมาพูดในส่วนของแอป สองศูนย์สี่แปด Card Merge Solitaire นะครับอ่าในส่วนของแอปนี้อ่ะมันเป็น อ่าจะพูดว่ามันน่าเล่นหรือเปล่านะครับคือจริงๆแอปนี้ผมเคยโหลดมาเล่นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะโหลดเล่นเล่นไปประมาณ ห้า เดือนนะครับถึง อ่าโหลดมาเล่นได้นะครับคะแนนมันถึงอ่ะถึงคะแนนในส่วนที่เขาเรียกว่าถอนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ อ่าเนี่ยเข้ามาในส่วนของ redeem นะครับเดี๋ยวเสียงเนี่ยอ่า redeem นะครับเนี่ยผมถึงอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ คะแนนผมถึงเนี่ยแล้วผมถอนมาปีกว่าแล้วมันก็ไม่ได้นะครับจนมันปิดไปนะ ตอนนี้มันมาเปิดอีกรอบก็คือมันอ่ามันทดลองให้เล่นก่อนนะเดี๋ยวกลับไปหน้าหลักก่อนนะเนี่ยมันบอกว่าทดลองอ่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ เนี่ยมันคือมันยังไม่เปิดนะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเราจะมาเล่นเฉยๆเนี่ยโอเคผมแนะนำนะแต่ว่าถ้าโหลดเราต้องการหาเงินเนี่ยผมว่าไม่ควรโหลดแล้วมันเสียเวลานะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวนี้นะครับเนี่ยมันถอนเป็นเงินไทยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หรอกผมเคยเล่นมาสองปีละ แล้วเสียเวลาเล่นไป ห้าหก เดือนนะครับเพื่อเก็บ อ่าเหรียญให้มันครบเนี่ย เนี่ยมันก็จะมีการ์ดให้นะครับเนี่ย ในส่วนของการ์ดตัวนี้ อ่าตัวนี้มันจะเป็นคลิกดูโฆษณาครับมันสามารถใช้การ์ดไพ่ตัวไหนก็ได้นะ มาผสมเนี่ยสมมติผมใช้การ์ดตัวนี้นะครับ จากหกสิบสี่เนี่ยมันจะเป็นอ่านิวนิวซอเนี่ยใส่ปุ๊บมันก็จะบวกสองร้อยห้าสิบหกบวกสองร้อยห้าสิบหกมันก็จะบวกกันนะครับในส่วนของตัว cut เนี่ยก็คือตัดออกนะครับสมมติตัวไหนมันเกินผมสามารถตัดออกได้นะปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะกันนะ อ่ะในส่วนของเดี๋ยวมาดูในส่วนของอ่ะมีมีโฆษณาด้วยเดี๋ยวผมกดโนแตงก่อนอ่ามาดูเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ เนี่ยเครื่องหมายอะไรเอ่ยตอนนี้มันมีเก้าสิบเก้าทั้งหมดนะ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นตอนที่มันเปิดเล่นนะอันนี้มันจะมี ภารกิจวันหนึ่งนะคือวันละสิบห้านะครับอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเก้าสิบเก้านะอันนี้เท่าไหร่ ห้าสิบ ยี่สิบสอง สิบแต่ว่าตอนที่ผมเล่นนะมันจะมีอย่างละสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ เนี่ยมันผสมกันนะ จนถึงสองพันสี่สิบแปดนะครับผมก็ทำทำ quest แต่ว่าตั้งแต่ ตัวหลังลงมาเนี่ยมันจะเหลือแค่สิบนะครับตอนที่ผมเล่นนะ วันหนึ่งมันจะได้ ประมาณ น่าจะพันเหรียญมั้งสมัยแต่ก่อนนะพันเหรียญหรือสองพันเหรียญเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีกล่องอัพเลเวลนะ คือเราเล่นไปถึงเลเวลแต่เลเวลเนี่ยมันจะมีกล่องให้อัพแล้วมันก็จะได้รับเหรียญนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดดูผิดอีกไปดูโฆษณานะไปละคือมันทดลองให้เล่นมันก็เปิดซะติดกัน อ่ะโฆษณาเข้าเยอะเลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาผมว่าเดี๋ยวมาหาว่าผมเนี่ยเออทำไมไม่บอกวิธีการแนะนำเพื่อก็คือผมไม่บอกแนะนำไงครับ คือผมจะมาบอกแค่ว่าอันเนี้ยไม่ควรเล่นนะครับ ถ้าจะเล่นเฉยๆก็โอเค แต่ว่าถ้าเล่นหาเงินอ่ะ ผมไม่แนะนำนะ ตั้งแต่วิดีโอก่อนๆแล้ว คือถ้าจะเล่นเออไทเดอรี่แต่ว่าแอปอันดับหนึ่งของผมก็ยังเป็น Bus Break อยู่ดีนะครับ แอปอ่านข่าวผมเล่นมาสองปีนะ ก็ยังได้เงินเหมือนเดิมนะครับเนี่ย อันนี้เล่นสะสมไปเลยเนี่ย อ่ะ คลิก no ดีกว่า เนี่ย ถ้าเล่นสนุกสนุกมันก็ได้ได้เนี่ย แต่ถ้าคุณจะเล่นเก็บเลเวลเนี่ยก็คือผมว่าไม่แนะนำนะ ถ้าเล่นหาเงินเนี่ย เดี๋ยวโหขึ้นมาซ้อนกันเลย อ่ะผมก็จะกด no ไปนะ เพราะว่ามันไม่ได้เงินหรอก เผื่อใครที่จะโหลดมาอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แนะนำก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียเวลาเล่นอีก หรือว่าจะลองเล่นก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าถอนเงินได้จริงๆก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับ ว่ามันได้เงินจริงไหม แต่จริงแต่เขาเรียกว่าอะไรผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ คือมันไม่ได้เงินจริงๆ ถ้าเล่นแก้เบื่ออ่ะก็ถือว่าโอเคครับเนี่ย แอปนี้เนี่ยใส่คะแนนไปปุ๊บทำ quest ไปเล่นแก้เบื่อไปนะครับเนี่ยมันก็พอได้แหละ โอ้โห ให้ดูโฆษณากด โอ้โห no thanks ไม่ได้เลยเอาเวรละมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมกดออกก่อนเอาไปออกไปไหนวะเนี่ยอ่ะเข้ามาดูกันมีอะไรบ้างนะอ่ะมี redeem มีอะไรเนี่ย ปั่นสล็อตนะ มันมีหัวใจอยู่ห้ารอบนะครับเนี่ยก็ได้รับเหรียญไป มันจะมีคูณให้นะปึ๊บถ้าจะรับคูณสามก็ได้ เอาเฮ้ยก็ยังมีโฆษณาขึ้นอยู่ดีนะนะโอเคนี่มีอะไรอีก อันนี้ cash out ก็ถอนเงินสดเหรอ อันนี้ก็เป็นดอลลาร์นะครับ แต่ว่าใช้เยอะนะอ่ะส่วน redeem ตัวนี้ก็จะเป็นเงินบาทนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้แต่ละอันนะครับอ่าแล้ว offer มีอะไรบ้างเนี่ยอ่าพวกโหลดเกมนะครับของพวกบิ๊กบินนะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็โหลดนะ แต่ว่าผมหาคลิปสองปีแล้วผมไม่เห็นนะครับ ผมน่าจะไม่ลงนะ ผมว่าผมลงตอนถอนนะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ คลิปที่ผมลง แล้วก็ไม่มีคลิปต่อมาแล้ว คือคลิปถอนปุ๊บ ก็คือไม่อ่าไม่ทำคลิปต่อมาคือไม่ได้เงินนะ ก็เลยไม่ทำคลิปต่อมา แต่ว่าผมหาไม่เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าหน้าหน้าเล่นอ่ะมันก็เข้าหน้านี้เลยนี่หว่าก็มีอะไรนะครับ เนี่ยมันก็มีหน้าประมาณนี้แหละ เข้าเล่นนะครับ อ่ะโปรไฟล์มีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะก็จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าว่าแอปเนี้ยมันไม่น่าเล่นนะ ถ้าจะมาเล่นเฉยๆโอเคครับ เอามาเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งนะโอเคนะครับ แต่ถ้าเราจะหาเงินออนไลน์เนี่ยผมแนะนำโน่นครับแอป บัตเบรก แอปไทเดลี่นะครับแต่ว่าแอปอันดับหนึ่งของผมเนี่ยก็ยังเป็นอ่าบัตเบรกอยู่ครับมันก็หาตังค์ได้เรื่อยๆนะอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ